5 ภัยไฮเทคที่แม่ท้องต้องระวัง ปัจจุบันมีเทคโนโลยีสะดวกสบายให้กับการทำงาน การดำเนินชีวิตประจำวันและการเลี้ยงลูก แต่สิ่งเหล่านี้ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ควรพิจารณาให้รอบคอบเพื่อจะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยที่สุดค่ะ 1. คอมพิวเตอร์ ในวันหนึ่งหนึ่ง Working Mom หลายท่านคงต้องใช้เวลาในการนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์โดยเฉลี่ย 6-8 ชั่วโมง แม้จะยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าการใช้คอมพิวเตอร์จะมีผลเสียต่อลูกในท้องโดยตรงหรือไม่ แต่หากใช้เป็นเวลานาน ย่อมทำให้คุณแม่มีอาการไม่สบายเนื้อตัว อ่อนล้าหรือมีความเครียดเกิดขึ้นได้ ซึ่งอาการเหล่านี้ย่อมกระทบต่อลูกแน่นอนค่ะ ตำแหน่งของคอมพิวเตอร์ ควรนั่งให้สายตาอยู่ห่างจากจอไม่ต่ำกว่า 30 เซนติเมตร เพื่อลดปริมาณรังสีที่แผ่ออกมาให้ได้รับน้อยที่สุด รวมถึงการติดแผ่นกรองแสง ภายในห้องควรมีแสงสว่างพอเหมาะ และควรพักสายตาจากหน้าจอประมาณ 5-10 นาทีหลังจากใช้งานทุก1 ชั่วโมง ท่าที่ถูกต้อง นั่งลึกให้เต็มเก้าอี้และหลังพิงพนัก ใช้หมอนหนุนหลังและเก้าอี้ตัวเล็กรองที่เท้า ลุกขึ้นยืนยืดแขนขา เปลี่ยนอิริยาบถในขณะทำงานบ้าง ก็จะช่วยลดอาการตึงของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายได้ 2. มือถือ คุณแม่ควรหลีกเลี่ยงการใช้มือถือเป็นเวลานานในช่วงตั้งครรภ์ เนื่องจากในขณะที่ใช้งาน โทรศัพท์มือถือจะมีรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา โดยคลื่นความร้อนนี้สามารถทำลายเซลล์ประสาทและเซลล์ตัวอ่อนที่อยู่ในครรภ์ ควรใช้ small talk แทนการใช้โทรศัพท์แนบหูจะปลอดภัยกว่า เพราะคลื่นจะพุ่งเข้าสู่โทรศัพท์ไม่ได้เข้าสู่ผู้ใช้โดยตรง 3. เครื่องถ่ายเอกสาร การใช้งานเครื่องถ่ายเอกสารบ่อยๆ หรือแม้แต่การนั่งทำงานใกล้เครื่องถ่ายเอกสารนั้น จะทำให้ร่างกายได้รับอันตรายจากรังสีและสารเคมีที่แผ่ออกมาจากเครื่องโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าไม่ระมัดระวังอาจทำให้เกิดการสะสมในร่างกายและเป็นสาเหตุให้แท้งได้ ใส่ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นจากผงหมึก และอย่าลืมล้างมือให้สะอาดหลังการใช้งานทุกครั้ง เพื่อไม่ให้มีผงหมึกหรือสารเคมีติดที่มือ 4. ไมโครเวฟ หากกินอาหารที่อุ่นด้วยไมโครเวฟบ่อยๆ อาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงจากการได้รับรังสีไมโครเวฟที่ออกมา ในขณะที่อุ่นอาหารสะสมในร่างกาย เลือกภาชนะใส่อาหารที่จะนำเข้าไมโครเวฟให้เหมาะสม รวมถึงไม่ควรใช้ไมโครเวฟอุ่นนมในขวดนมด้วย 5. เครื่องเล่น MP3 การฟังเพลงในช่วงที่ตั้งครรภ์เป็นสิ่งที่ดี เพราะจะช่วยให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลาย โดยเฉพาะการฟังจากเครื่องเล่น MP3 เพราะพกพาได้สะดวก ฟังที่ไหนก็ได้ แต่ควรฟังระดับเสียงและระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อการได้ยินของคุณแม่เอง และไม่กระทบต่อไปยังเส้นประสาทด้านการได้ยินเสียงของทารกด้วย